ทดสอบทดสอบ โอ้น้ำมันร้อนจีเลย
เกินไป ตอนนี้มันเป็นตัวชูรส ทำให้นี่ข้าวคลุกกะปิมันอร่อยขึ้น
Wow.
อ๋อ ที่นี้สิ
ไม่รู้สิ พูดไปงั้นแหละ
โอเคครับก็เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกัน สวัสดีครับผมและนี่คือรายการครัวในหอนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ รายการทำอาหารในหอ <coughs> วันนี้จะมารังสรรค์เมนูอะไรครับ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
เมนูง่ายๆจานเดียว
ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย เอามันข้าวคลุกกะปินี่แหละเอาของเลยอยู่ในตู้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่ใช้ในการทำ ข้าวคลุกกะปิครับ ไปกันเลย
วัตถุดิบแรกของเรานะคะกะปิค่ะ ใช้กะปิ ระยอง
อร่อยใช่ไหม
อร่อย แล้วก็มี หอมแดงพริก ชี้ฟ้า
พริกจินดา
เออเหรอ <laughs> พริกจินดาแล้วก็ถั่วฝักยาว มีไข่เจียว มีมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มีเนื้อไก่แต่ถ้าเรามีกุนเชียงหรือว่าไก่เชียงเราก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเราใช้แค่นี้ อันนี้คือ
วัตวัตถุดิบหลักทุยวัตถุดิบหลัก
ข้าว เราจะปรุงเนื้อหวานนะคะ ในการใส่ ผงปรุงรส ซอสนิดหน่อย อันนี้ผงนัว นิดหน่อย
แม่ใหญ่ชู เห็นคลิปคนอื่นเขาเรียกกันแม่ใหญ่ชู
ผงโมโนกลูตาเมต
ผงอะไรนะ
อันนี้น้ำตาล
ผงอะไรนะ
โมโนกลูตาเมต แล้วเราก็จะใส่ซอสหอย เราจะทำแบบ
หวานเจี๊ยบ
เหนียวเหนียวหน่อยนะ
อ๋อไม่ได้ทำแบบหวานเจี๊ยบ
ถ้าใครอยากให้มันเข้าเครื่องเราก็หมักทิ้งไว้สัก สิบนาทียี่สิบนาที เอาแรปแรปไว้แล้วก็ไปเข้าตู้เย็นก็ได้ แต่ว่าเรา
รีบ
หิวแล้วเราก็ต้อง รีบทำ เมนูนี้ง่ายมากนะมันไม่มีอะไรเลย แต่เครื่องเคียงมันเยอะเฉยๆรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง เจียวไข่ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเคียง
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ แบบโรยหน้า
ท็อป ท็อปปิ้ง
เอ่อท็อปปิ้งถ้าเป็นภาษา ยุคใหม่ก็ท็อปปิ้ง มันช่วยตัดความเค็มของกะปิได้ใช่ไหม หรือเปล่า อ่ะคุยกับใครมาเนี่ย
น่าจะ
เพื่อเอ่อ ไม่ให้กระทะมันเลอะ ให้มันให้มันเลอะทีละขั้น ให้มันเลอะทีละอย่าง เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการทอดไข่ก่อนครับ ทดสอบทดสอบ โอ้น้ำมันร้อนจีเลย
เกินไป
แฮมแฮม
ไข่อันนี้เราไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ
จืดๆเลยใช่ไหม
จืด
โอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ ก็ระหว่างนี้ระหว่างรอไข่สุกนะครับ เราก็จะมาหั่นหัวหอม ซอยหัวหอม ใช่ไหม
ๆ
มีวิธีหั่นหอมโดย ไม่ให้น้ำตาไหลได้ไหมครับ ถ้ามีก็ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะ เต็งมีวิธีซอยหัวหอมให้น้ำตาไม่ไหลไหม
ไม่
เขามีนะ
หลับตาซอย
อะไรนะ
หลับตาซอย
ใช้ให้คนอื่นซอย
เล็กก็ซอยไปเขาจะได้ไม่ร้อง
เนี่ยครับเมื่อไข่สุกแล้วก็
เอาเนื้อลงต่อ น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาลง
เออแล้วเนื้อเรา แล้วเนื้อนี้เราจะเน้นไปที่รสชาติ
หวานหวานเค็มเค็ม
เป็นเหมือนตัว ช่วยตัดเลี่ยนอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวช่วยตัดเลี่ยนเนี่ยพวกนี้พวกนี้พวกนี้
เอาเหรอ
อันนี้เป็นตัวเลี่ยนเลี่ยน
งานเลี่ยนเลี่ยนเหรอ
อันนี้มันเป็นตัวชูรส ทำให้นี่ข้าวคลุกกะปิมันอร่อยขึ้น
อ๋อ ที่นี้สิ
ไม่รู้สิ พูดไปงั้นแหละ ได้แล้วเราก็เอาลง
พักไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ
ทำข้าวได้เลย
ผัดข้าวได้เลย โหเร็วมากเลยข้าวคลุกกะปินี่เป็นเมนูที่ทำได้เร็วมาก พริกมันมีทั้งหมดกี่กี่สายพันธุ์ครับ ไม่รู้สินะ ฮัลโหลฮัลโหล มีคนอยู่หรือเปล่า
แล้วพริกชี้ฟ้ามันเป็นแบบไหน
ก็ไอเม็ดเขียวๆนั่นไงเขียวเข้มๆที่คล้ายๆพริกหยวก พริกหยวกมันจะเขียวอ่อนๆ
ลืม
โอเค หั่นพริกเสร็จแล้วก็จะไป สอยมะม่วง มะม่วงนี้ต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวเท่านั้นนะใช่ไหม เพื่อเพราะว่ากะปิอ่ะ มันมีความเค็มครับ ให้เปรี้ยวไปตัด โอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปขั้นตอนการผัดข้าวเลยดีกว่า โอเคครับก็มาถึงขั้นตอนการ เตรียมตัวผัดข้าว กะปิลงก่อนเลยเหรอครับ
เราจะผัด กะปิให้หอมก่อนแล้วค่อยเอาข้าวลง
อ๋อโอเค อืมหอมจริงนะเนี่ย กลิ่นคลุ้งเลย อันนี้ต้องใช้ไฟประมาณขนาดไหนครับเนี่ย
ไม่
ไฟอ่อนไฟแรงไม่รู้เลย
ไปกลาง
แล้วแต่ ก็ระหว่างรอรัตดาวันผัดข้าวนะครับ เขาก็มีเรื่องเล่าให้ฟัง เป็นเคยฟังเรื่องนี้ เอกสารถูกต้อง
อืม
มีเอ่อเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานใหม่อยู่คนหนึ่ง
เอาข้าวกัน
มีเจ้าสาวเพิ่งแต่งงานใหม่ วันรุ่งขึ้นก็ เกิดอาการปวดหัว ก็เลยไปหาหมอ พอไปถึงคลินิกหมอก็ถามหมอก็ตรวจแล้วก็บอกเอ่อเจ้าสาวว่า คุณมีอาการแพ้ยา หมอก็ถามเจ้าสาวว่ากินยาอะไรมาบ้าง เจ้าสาวก็ตอบแบบอายๆนิดนึงอ่ะ กินยาคุมมาค่ะ หมอก็ถามต่อแล้วคุณกินไปกี่เม็ด สิบเม็ดค่ะ อ้าวคุณไม่ได้อ่านเอกสารเหรอว่าเขาให้กินครั้งละเม็ดใช่ค่ะ ก็หนูอ่านนี่ไงถึงได้กินสิบเม็ด เข้าใจไหมเนี่ย
มีแรงเหรอ
มันกินสิบมันก็มันเอาสิบครั้งไง
ก็รู้แล้วก็ถือถามว่ามีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะปรุงนิดหน่อยนะ ตัดหวานนิดหน่อยที่ตัดเค็มนิดหน่อยตัดหวานนั้น
ตัดเค็มด้วยน้ำตาล ตัดเค็มด้วยน้ำตาล แล้วก็ตามด้วย
หอยหน่อยนึง
แล้วก็ แม่ใหญ่ชู
อันนี้ของคู่บ้านเราจะหวัง จริงๆอ่ะเราผัดก่อนแล้วก็ชิมก่อนนะถ้าบางคนเขาแบบไม่ได้กินรสจัดมาก
อือฮึ
เขาก็จะแบบว่ามันถ้ามันอร่อยแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
อือฮึ
แต่ว่าถ้า เรามัน น้ำตาลเข้าเส้นเลือด เราก็เลยต้อง ปรุงนิดนึง
โอเค เค็มโดด ใช้ได้ใช้ได้ กินกับ แมงโก้ ภาษาอังกฤษนี่ตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
โดย ตัดมุกคุณ
คนจะทำกับข้าวก็อะไรก็ไม่รู้ ถ้ามันว่างง่ายก็มาช่วยเมียคนนี่ก็ไม่เคยเลยเนี่ยมือแดงหมดแล้วเนี่ย
อ่ะคนน่ะ
มันเสร็จแล้ว โอ้ย
โอเคครับก็เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกัน
ซอยไข่ เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นแบบเนี้ย
เป็นเป็นแว่นเหรอก็ไม่ใช่
เป็นริ้วๆ
เป็น เป็นเส้นเส้น
เออ
น่ากินมากเลย
Wow.
จริงๆเมนูนี้มันจบเร็วมากเลยเนี่ย ไม่มีอะไรมากเลย เนี่ยแต่ผัดข้าวก็กินได้แล้วเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืมเขาเรียกว่าเมนูล้างตู้เย็นหรือว่าเมนูของเหลือ เพราะว่าวันนี้เราเก็บล้างตู้เย็นเนาะ
ก็เลยได้เจอวัตถุดิบในตู้
เราก็เลย
ก็เป็น อีกหนึ่งเมนูที่ประหยัด เราเราตัดไปตอนที่เราอินเสิร์ตเลย
ครัวในหอ
เรียบร้อย ข้าวคลุกกะปิได้เวลาชิมแล้วจ้ะ
โอเคครับเราไปชิมกันเลย
ข้าวคลุกกะปิเราก็ต้องคลุกรวมกันเลย
ถ้าไม่คลุกก็ไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิ
ก็จะใส่พริกอันนึงอันนี้อันนึง เออเออเออ กันไปแล้วมันจะจะคำใหญ่นิดนึงนะ
เอ๊ะ น่ากินนะ
อันเห็นหรือเปล่า
น่ากินเห็นดิ ยังไม่ถามเลย
กินแล้วนะ
อืม
อืม
เนี่ย
เออ
ต้องเน้นพริกนะ
ข้าวรอบนี้เราว่ามันเค็มไปเลยวะ
อร่อยดีครับใช้ได้ หอมกะปิ แล้วก็ มี มีมะม่วงมาตัดหน่อย ก็เหมือนข้าวคลุกกะปิทั่วไปครับ เป็นอีกหนึ่งเมนู ที่ทำได้ง่ายๆ เออเราตั้งชื่อเมนูนี้ว่าเป็น ข้าวคลุกกะปิ ล้างตู้เย็น <laughs> เพราะว่าวันนี้เคลียร์ตู้เย็นแล้วก็เจอวัตถุดิบต่างๆมันสามารถประกอบเป็น ข้าวคลุกกะปิได้พอดี <coughs> อร่อย ก็ โอเคครับ ขอบคุณที่ รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าใครอยากทำเมนูแบบนี้ก็ทำตามนะพวกเราได้เลย แต่ต้องมีตู้เย็นก่อนนะมีทำตามนะ <laughs> ครับก็ ฝากติดตาม รายการครัวในหอของเราด้วยครับแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไร รอดูได้เลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครัวในหอ